อยู่ไหนวะ
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงกูเข้ามาแล้วกูเข้ามาแล้ว
เฮ้ยกูยังไม่เข้าเลย
ไม่เจอมันเกิดเอ้ยเกิดมาเอาเหี้ยกูหลุด
เฮ้ยกูเข้ามาแล้ว ราชาโป
อยู่เหรอ
ราชาโปราชาโปเยี่ยหลุดออกมาอีกแล้ว
ตี say hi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  จุดฟาร์มเหี้ย
เข้าไปไม่ได้วะนะ
เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยมัน กูหลุดเข้ามาอย่างงี้ก็ตายดิ เออเออเออ
หนีก็ตายหนีก็ตายดิเอ้ยออกมาแล้วออกแล้วออกแล้ว
อย่าวิ่ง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 เหี้ย
เฮ้ยเราช็อปกันดีกว่า
ตบช็อปตบช็อปตบช็อป เฮ้ยแล้วกูปล้นไม่ได้อะอ๋อนี่เดี๋ยว
เอาแบบองค์พ่อด้านหลังสวยๆนะ
นี่ เฮ้ย
นี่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 สวยว่ะสวยว่ะสวยว่ะตัวนี้ตัวสกรีนข้างหลังเลย
เย้ เฮ้ยดัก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 
ไม่มันดูแบบใหม่เกินเว้ยว่าแบบปักอะสวย
ไอ้เหี้ยมัน
เหี้ยมาเป็นโรงเรียนตัวเองเลยสัตว์ยืนช็อปชิวเลย
เฮ้ยนี่ นี่แหละไอ้สัตว์มา คนหมวกกันน็อกด้วย มันไม่เกิดกันเว้ย
เราดูบอกขึ้นกระหนกไปเยอะนะเว้ย
รอพวกมันตายอะ
นี่มันยืนนี่ดีกว่านะโกโก้มึงยืนฝั่งนึง
เฮ้ยมา โอ้โหคอขาดเลย
ขาดเลยสัตว์
มันมีแสบเล็กๆเอามาดิดูดิโอ้โห
เหี้ยกูหลุด
เหี้ย เหี้ยหงายหลังเลย
แม่งกูหลุด
เฮ้ยเล็ก
กูหลุดมาด้านนอก
มึงออกไปมึงเลือดมึงก็ไม่เต็มมากูบอกแค่นั้นเลย
ออกมาด้านนอกมันเจอกูต่อเว้ย
เออเดี๋ยวกูสับในนี้ไป
เออ
ส่งต่อส่งต่อไอ้เหี้ย
มันโดนกูล็อกต่อด้านนอกเนี่ย มันโดนกูล็อกต่อเลย
เฮ้ย เกิดหนึ่งเกิดหนึ่งเล็กออกไปหนึ่ง
ตายหนึ่ง เฮ้ยกูจะกลับบ้านไอ้เหี้ยทางกลับอยู่ไหน
มันบ่นอะไรกูไม่ได้ยินอ่ะ
กลับเข้าไปที
โหล่วงกันหมดล่วงกันเป็นแถวเลยเหี้ย
ให้กูกลับเข้าไปทีกูกำลังมันเลย เอากูกลับเข้าไปเอากูกลับเข้าไป
อุ้ยเหี้ยแหลก
เอากูกลับเข้าไปไอ้แน็กกูส่งมันกลับไป
แหลกศพไอ้เหี้ยเฮ้ยมันออกไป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 
กูส่งมันกลับไปไอ้แน็กกูส่งมันกลับไป
เหี้ย วนลูปวนลูปไอ้เหี้ย
ไอ้แน็กมึงเล่นต่อไอ้แน็กมึงเล่นต่อกูส่งมันกลับกูส่งมันกลับนะกูส่งมันกลับ นะก็เลยเต็มที่เต็มที่ มาแล้ว นะกูมาแล้ว
ไอ้เหี้ยนี่ยังหัวยังไม่ลงมาเลยเหี้ยตาย
เฮ้ยกูมาแล้วนะกลัวแล้วกลัวแล้วกลัวแล้ว
เออ แม่งมีตัวหนึ่งหัวร้อนเปิดไมค์เหี้ยกูไม่ได้ยินว่ะ เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูก็กระหนกแบบว่ามึงทำกูกันทำไมวะ
เออเพื่อนต้องสามัคคีกันดิเพื่อน
เออไอ้เหี้ย ช็อปพวกมึงสวยด้วยว่ะไอ้เหี้ยกูขอแล้ววะ
เหี้ยมันอยู่ไหนมันไม่เกิดมาเว้ย
เปลี่ยนตรงส่งแล้ว ส่งจับจับส่งจับจับวะส่งจับจับเลย ตรงนี้ต้อง
เฮ้ยเกิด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  เกิดเล็กเล็กเกิด
เฮ้ยเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มันโมสงไอ้เหี้ยมันว่ายน้ำมวยว่ายน้ำเหรอไอ้เหี้ย หืม อุ้ยมันเล่นเจ็บ
โอ้ยกูเกิดใหม่เลยมันส่งลงกูลงมาเกิดว่ะ
มันตายมันตาย แต่หน้ากูแดงก่ำเลยเหี้ย เฮ้ยมันวิ่งลงไปแล้ว อุ้ยแหลก
กูเอาตัวด้านล่างอยู่แป๊บนึง มันงงอยู่ยี่กระหนกทำกันเองทำไมวะ มันงงอยู่กระหนกทำกันเองทำไมวะ กระหนกทำกันเองทำไมวะ
ดักฟาร์มเหี้ย
มึงกระหนกอะแต่กูไม่ใช่กระหนก
อ๋อตัวฟาร์มผมรู้จักว่า
ไอ้เชี่ยเอ้ยแม่งเดินวนไปวนมากูรำคาญ
มันอยู่ไหนเล็ก
วางสายก่อนก็ได้ วางสายก่อน
เฮ้ยมันไม่เกิดกันวะเฮ้ย
วางสายก่อนก็ได้
เหี้ย มาช็อตนั้นยุ่มหายวิ่งไปเจอไอ้สับไอ้เหี้ย
ฮะ
กระเด็นเลยเหี้ยหงายหลังเลย
วางสายไปเดี๋ยวโทรได้
เล็กมึงรีบหาดิ
มึงก็ไหน
<laughs> กูยังอยู่ยังคงพลังอยู่ อีแต่มันไม่เกิดเลยว่ะ มันยังมีเล่นมั้ยเนี่ยกนกอ่ะ เฮ้ยใครวะ
วางสายก่อนหนูเดี๋ยวเครื่องมันในนี่
เฮ้ย
เดี๋ยวเครื่องพังเดี๋ยวตี 2พี่ค่อยโทรไปใหม่ก็ได้
เดี๋ยวมึงเช็คดิกนกมีคนปะ
อาจจะตี 1โทรไปแต่ตี 1โทรไป ได้เดี๋ยวพี่โทรไป
เล็กกนกมีคนไหม
เหลือคนเดียว
<laughs> โอเค
แต่บูรณพลเยอะ บายบาย
มาช็อตก่อนแป๊บนึง
นักไปโอ้โหเฮียเรานี่หว่าบูรณพลอะ พวกเราอะโอ้โหเหี้ย